บ่ค่อยขมปานใด
ป่นปลาทูบ่น้องอัด
บ่ป่นปลาค้อ แม่
อืม
นั่นมาก็เลย
ป่นปลาค้อ
ยายเลาเฮ็ดมาให้ก็เลยป่น
ต้มไก่ มีทุกอย่างผลไม้ไข่
หึ
อิหยังขอเงิน บ่
มันว่าแม่ให้เงินพ่อไปตั้งหนึ่งพันบาท
ขอเงินพ่อ บ่
อืม
<laughs> มากินข้าวนี่ บ่มีหมู่ก็ขึ้นไปอยู่ห้องพู้น
โอ้มันสิไปใส่สิบ่มีมันสวดสวดมา
จักเขาไปไสเบิดมื้อนี้คือมิดจี่หรี่อยู่
อันดาบ่ทันได้ ออกบ่มาเทิงนั้น
อืม ต้มไก่บ้าน ป่นปลาค้อ พอแล้วเบิ่งคลิปบ่ มะเขือก็เอามาจากบ้านบ่น้องอัด
อืมซื้อมานำหมู่อยู่โรงงานเขามีสวน
เออ คันมีสวนมันสดดีอยู่ดอกเนาะ
อืม
มะเขือเปราะ
เขาขายผสมกันนำมันล่ะ
อืม ซื้อไก่มายังอยู่ในกระสอบ
ฮะ น้องก็
ซื้อไก่มายังอยู่ในกระสอบอยู่
เอา ไก่หยัง
ไก่สดๆเป็นโต บ่รู้จักไก่หยังบ่ได้เปิดเบิ่ง ไก่ตะโก ก็นึกว่าแม่นเขาเจ้าเฮ็ดให้แล้วเนาะ
เพิ่นเลี้ยงไก่ติ
อืม หมู่เพิ่น ไก่ไข่บ่หรือไก่อิหยังบุ ไก่เหนียวอะแหม เพราะว่าเห็นอั่น ไก่ไข่มันเขาเจ้าก็เอามาขายอยู่หั้นนะ ที่เคยสั่งเทื่อหนึ่งไข่มันหน่วยน้อยน้อย
อืม
ย้านไก่นั่นแหละไก่เหนียว ตำป่นปลาค้อกัน
อันเดียว
อ่อนบ่เนี่ย
อืม มันไม่ดี
อืมอ่อนอยู่เนาะ
อืม
แนมท้องวะ น้ำไว้บ่
ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะขอบคุณทุกกำลังใจจ้า
มะระก็มาจากสวน
อ่ะสิบโมงแล้วกัน
มะเขือก็มาจากสวน
บ่ไหว
อืมอ่อนดีขนาด
บอกงานข้าวเช้าด้วยกันจ้า เขาย้ายนั่น พ่อ ย้ายไทยมาเหมือนเก่า เขาเรามีแต่ห่วง เขาเรางามเลย สะดุดเน็ตมันดี
เห็นหลวงพ่อก็เป็นจังซั่น ลงคลิปนี่สะดุดเบิ่งของเจ้าของก็จนรำคาญ มาเข้าก็สะดุดมาเข้าก็สะดุด มันเป็นอิหยัง ลงแล้วบ่
ลงไปแล้ว
คือบ่เก็บผัก
ย้ายทรงมาให้ แล้วทรงมาสั่นๆ
ลงเดียวบ่